โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Serve THEHIVE นะฮะคือวันนี้ผมมี challenge จะมาเล่นนะก็คือ challenge ไม่ใส่เกราะมาดูกันว่าจะรอดไหมซึ่งผมว่านะมันน่าจะรอดยากแต่เพื่อคลิปแล้วทำได้แน่นอน
ไอสี โอ้ตอนนั้นพี่ไม่ใส่เกราะพี่ก็ทำได้นะ
ชนะไงก็ได้ที่แบบไม่ต้องใส่เกราะของใช้อะไรก็ได้นะใช้ item ก็ใช้ได้เลยมันจะรอดหรอวะ <laughs> ลองดูลองดูเราเข้าไปเอาพวกเกราะเพชรตรงกลางมาไว้ให้หมดนะอย่าให้ใครได้เกราะเพชรไป
แล้วก็ทิ้งลงโลก
ฮัลโหลกาย
ให้หมดเลย
ครับว่า เสี
ทำอะไรอยู่ล่ะคะพี่
ยงใครเสียงภูมิเหรอเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอ้โห เจ็บเจ็บ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับพี่
เล่น Minecraft อยู่ทำ challenge อยู่ โอ้พี่ตายว่ะ <laughs> เหลือครึ่งนึงเออเหลือสองหัวใจนี่ดูดิ
เฮ้ยพี่โหมีปลาป่ะน่ะไม่น่าใช่ปลา
เฮ้ย โอ้โห
ใช้อะไรก็ได้ยกเว้นก่อใช่ไหมพี่
ใช่ทุกอย่างเลย
หนึ่งอ๋ออ้าว
เฮ้ยมันมีบาเรียวอะ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
<laughs> ตาย
เอ้าพี่ริว
พี่ตาย ไหวถอยก่อนถอยก่อน สวยเอ้า
ไม่เป็นไรพี่
เอามีตกเหรอมีตกเหรอ
เออ
อ้าว
อ่า
อ้าว
อะไรอะไร
เก็บมาแต่ไม่ต้องใส่นะ
พี่ริวมาหมดเลยอ่ะ
พี่ริวสอนสอนสอนไปนานยัง
เอาเกาะไปทิ้งพี่เอาเกาะไปทิ้ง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 
มันมา
ผมเก็บมาแต่ไม่ใส่
น่า
มันบิว
เพื่อ
กลัว
จะมารูทของ
น่ากลัวไม่สู้ด้วย
เออ เดี๋ยวศัตรูรูท
เอาเกาะไปทิ้งเอา
โอ้
ของ
เกาะไปทิ้งพี่เอาเกาะไปทิ้งเกาะไปทิ้งอ่ะ
โห
<laughs> เฮ้ย เอ็นเกาะ
พี่ริวช่วยผมด้วย
เดี๋ยว
เก็บเข้าตัวแต่ไม่ใส่
พี่โล เดี๋ยวไป
ไอคลิปสอนสีฟู
พี่โลเหรอ
สีเหลืองมาเต็มเลยอ่ะตรงผมอ่ะ
โดนตีทีนึงเลือดหายเลือดหัวใจทองหายไปเลย โอ้โห
งั้นแหละพี่ตรงนั้น
เกาะหนาเกิน
เอ้ย
สามารถทำได้
โอ้
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวบูมบล็อกก่อน
กินแอปเปิลได้ไหม กินแอปเปิลได้ป่ะพี่
ในระยะไกลได้กินได้เอาทุกอย่างเลยยกเว้นเกาะพอ
มีหลายอันพี่
อัดระเบิดเข้าไปเลย
โอ้
เฮ้ย
อืม ผม
หลอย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 
สวยสวยสวยมาแล้วมาแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
โอ้ย จับเออ
ผมไม่มีดาบเพจว่ะ
เอาไปเร็วเอา
เฮ้ยหมดเว้ย
สวย ใช่จุกเร็วเกินไป
มันชี้ตรงกลางเหรอ
นั่นไงพี่เป็นขบวนเลยน่ะ
ผมทำงั้นประจำแล้วพี่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยได้นะยังไม่รู้ตัวเลยนะ
ประเด็นผมคนเรียกผมขอเอฟเคไปหนึ่งเล่นกันเลย
เฮ้ยขัดได้ ขัดได้พี่ขัดได้
ไปแล้วไปแล้ว
ผมตกมาด้านล่างอ่ะ
โอ้ภูมิตายว่ะชิบหาย
ตกมาด้านล่างเฉยเลย
โอเค
ตีไม่ตกอ้า
โอ้ยเยอะเยอะ
ผมไปแล้วไม่รู้
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผมตายไปแล้วดิ
ผมก็ตายแล้วพี่
ผมเอโอเค
เอา
โดนเขาเรียกไป
โหดู
กินลูกชิ้น
กรอบเพชรสองตัว
เออ
ที่หาไอ้นี่กันหาธนู
ผมเชื่อว่าพี่ริวต้องใช้มือเปล่าพี่ริวสามารถฆ่ามันได้ นี่เป็นไง
อุ้ยแต่ตัวหนึ่ง
ฮาคิพี่ริวแรงจัด
<laughs>
นี่ไปเลย
อุ้ย
combo พี่ริว combo อะ
โอ้
ตาย
โห
โอ้จะตายตายแล้วเว้ย
น่าจะมือถือพี่
จริง ดีแล้วจะได้ชนะ
ใช่ เออชนะแล้ว
นี่ไง
เย้ เดี๋ยวเรา ถ้าเกิด challenge นี้มัน work เราไปหาทำ trap บ้าง
เออใช่ คนดูเยอะคนดูเยอะแบบนั้นอ่ะคนดูเยอะบอกเลย
จริง
พี่เคยเห็นแบบ ธง ธงที่เข้าเส้นชัยไหมพี่แบบรถแข่งอะไรเงี้ยเออพี่ต้องขุดหลุมมันอย่างเงี้ยแหละเวลามันมาพี่ก็แบบแต่บอกขึ้นอ่ะมันก็จะตกหลุมอ่ะ
อืม
แถบนั้นเอออ้ำเขาสอนผม
ไปลุมเราไปลุมลุมทีละตัวไป
ผมทำชิ้นแล้วนะแบบ
ตามผมมาคน
พวกแถบแบบหลุมไอ้ตกโลกอะเหรอ
ตรงสะพานอ่ะ
ใช่
ได้ได้ได้
ผมว่านั้น work สุดแหละ
เฮ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ
กด F5 ดูว่าเขาใกล้เราแล้วยังพอดูว่าเขาวิ่งมาหาเราแล้วเราก็ขุดไปเลยแล้วก็วาง
อ้าโอ้ ตีเลือดเหลือครึ่งเหรอพี่
พี่ก็ตาย
เกือบตายอ่ะพี่
ผมเคยแถบแกล้งเพื่อนอ่ะ
เลือดเหลือครึ่ง
หาเรื่องกันหาเรื่องกัน โหรอดดีแล้วรอดดีแล้วภูมิมึงอยู่ไหมเนี่ยภูมิหลุดเปล่า
ผมอยู่พี่
โอเค
ผมเคยแถบแกล้งเพื่อนเพื่อนหัวร้อนมาก
<laughs> อย่าไปหาแกล้งเพื่อน พี่ก็เจอบ่อยนะคน F แท็บในไอ้ boxing อ่ะโอ้โหมันเอาสุดซอยเลยอ่ะ
ใกล้ปุ๊บถอยมาใกล้ปุ๊บถอย
มีใครเก่งถึงขั้น
แบบไม่เล่นท่าใช่ไหมพี่ ให้เร็ว
มีใครเก่งถึงขั้น 0 ต่อ
หืม
100ฮิตไหม
แบบไม่เล่นท่าไปเอแท็บ
ไม่พี่เล่นทำไม่ค่อยเป็น
เอสแท็บทำไงพี่
นี่ ก็ ฮะ มาถาม
เอสแท็บมันทำยังไงเหรอพี่
ทำไม่เป็นจริงหรือว่าทำเป็นอยู่แล้วแล้วถามเอาความชัวร์เฉย
ผมทำไม่เป็นพี่
พี่ริวตรงกลางตัวหนึ่งหลังหลังพี่ริวหลัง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 
เฮ้ย
ผมเอาความชัวร์หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจที่ผมทำถูกหรือเปล่า
มันแบบมัน เออมันปิง เอ้ยชนะว่ะเฮ้ยจบแล้ว challenge ง่ายเกิน
เอ้ยขอติดเฟรมพี่ขอติดเฟรมเอา
<laughs>
เฟรมติดเฟรมติดเฟรมนี่ติดแล้ว
แล้วเราโชคดีไงเจอคนไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
พี่ริวครับ
เนี่ยผมติดเฟรมพี่แล้วอารมณ์เนี่ยนะพี่
ติดเฟรมอ๋อเนี่ยเหรอ พี่ไม่ได้กด F5 ดิเมื่อกี้ skin อะไรเนี่ย